สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้ผมก็จะพาไปดูตรวจเช็คแนวโน้มราคาหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มนั้นราคาจะเหมือนเดิมหรือว่าดีขึ้นอย่างไรนั่นเองครับสำหรับท้องที่ไหนท้องถิ่นไหนท่านได้ราคาเท่าไหร่ก็สามารถแจ้งบอกเพื่อนๆได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปเลยนะครับผมก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดแล้วก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็จะมาดูว่า คือสำหรับราคานั้นก็จะมีเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเรามาดูที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากันนะครับก็คือเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ที่ สองบาทสามสิบห้า ถึง สองบาทหกสิบ สตางค์นั่นเองครับเชื้อแป้ง ยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า ถึง สองบาทยี่สิบ สตางค์ที่ปักธงชัย เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์นั่นเองครับสำหรับที่สีคิ้วเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ที่ สองบาทสี่สิบ สตางค์ถึง สองบาทห้าสิบ สตางค์เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองบาทสิบห้า ถึง สองบาทยี่สิบห้า สตางค์มาดูที่หนองบุญมากก็จะอยู่ที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ถึง สองบาทห้าสิบห้า สตางค์เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองบาทถึง สองบาทยี่สิบห้า นั่นเองครับ สำหรับที่คอนบุรีนั้นเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทสี่สิบห้า เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทสิบห้า เสริงสางก็เชื้อแป้ง สามสิบ ก็อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ ถึง สามบาทห้า สตางค์เชื้อแป้ง ยี่สิบห้า อยู่ที่ สองบาทถึง สองบาทหกสิบห้า ที่พิมายเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ และก็เชื้อแป้ง ยี่สิบห้า อยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ด่านขุนทดเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ขามทะเลสอเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทห้าสิบห้า เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทห้า สตางค์ที่ชุมพวงเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ สองบาทสี่สิบห้า ถึง สองบาทห้าสิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้า อยู่ที่ สองบาทห้า สตางค์ถึง สองบาทสิบ สตางค์และที่อำเภอบัวใหญ่ก็คือเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ส่วนเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะอยู่ที่ สองบาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ เราก็ไปดูมันราคากากแห้งที่จังหวัดนครราชสีมาก็ที่อำเภอเมืองเช่นเดียวกัน ราคาก็จะอยู่ที่ สองบาทสี่สิบ สตางค์นั่นเองครับ เราก็ไปดูราคามันเส้นณโกดังส่งออกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์นั่นเองครับสำหรับพี่น้องอยู่ในเขตไหนท่านได้อย่างไรราคาที่บ้านท่านตกต่ำต่ำลงไปกว่า สอง บาทมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แต่ก็อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเหมือน เช่นเคยนะครับ สำหรับมันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีนั้นจะอยู่ที่ ห้า บาทถึง หกสิบห้าถึง ห้าบาทเก้าสิบห้า นะครับสำหรับแป้งมันแป้งมันคลังสินค้ากทมและปริมณฑลจะอยู่ที่ สิบสี่ บาทนั่นเองครับ เราก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็มาพบปะพี่น้องเกษตรกร ชาว ปลูกมันสำปะหลังวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้คลิปหน้าเราค่อยมาพูดและก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังและก็อุตสาหกรรมมันสำปะหลังของไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเป็นไข้เล็กน้อยนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ